สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ โกโก้ชานมไข่มุก ขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีโกโก้ มีชา นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด ไข่มุก น้ำร้อนและก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ชาลิปตันหนึ่งซองนะครับ ซองเล็กๆนะครับ น้ำร้อนจะจัดเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คราวนี้ก็แช่ทิ้งไว้สัก สองถึงสาม นาทีนะครับ ต่อไปเราจะชงส่วนที่เป็นโกโก้นะครับ โกโก้ดัสหนึ่งช้อนโต๊ะ คราวนี้โกโก้ก็ได้แล้วครับ เหนียวแล้วนะครับ น้ำชาได้แล้วนะครับ ชาลิปตันนะครับ ซองเหลืองแบบนี้นะครับ ข้างในซองเล็กมีสี่ซองนะครับ แต่เราใส่แค่ซองเดียวนะครับ ต่อไปก็นมข้นหวานนะครับ สี่สิบมิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นมสดเมจิ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ โอ้ สีสวยเหลือเกินนะครับ น่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะราดแก้วด้วยโกโก้นะครับ ให้ดูน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นไข่มุกนะครับ ใส่เยอะๆเลยนะครับ คราวนี้ก็น้ำแข็งนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โกโก้ชานมไข่มุก ขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์ ราคาขายแก้วนี้อยู่ที่ราคา ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ